และสามโยธาได้นำพา แม่สุดาสวัสดิ์ สามโยธาได้นำพาสุดาสวัสดิ์ จุดมุ่งมาก็ตั้งใจ หลักก้าวซ้ายปลายต้น ราชธิดาตามหลังทั้งสามคนจะตั้งเหตุผลราชธิดา เมื่อตอนบากหน้าไปจากวัง พอตั้งเหตุผลราชธิดา เมื่อตอนบากหน้าไปจากวัง สถานที่แห่งนี้คือสำนักของฤาษีนกเห็ด ซึ่งได้ตั้งอยู่กลางป่าแห่งหนึ่ง ในสำนักก็มีสานุศิษย์สาวผู้หนึ่งซึ่งมีนามว่าชบาไพร วันนี้ชบาไพรได้เข้ามาพบท่านอาจารย์ผู้นี้ ก็มีเรื่องอะไรพูดคุยกันผู้ชมหาความเข้าใจต่อมาครับ จะกล่าวมาถึงสำนัก ตอนนี้ที่กลางไพร จะเข้ามาถึงสำนักที่กลางไพร ที่อาศัยของโยคี ตอนนี้มีจิตสา สั่งสอนจิตประจำในหน้าทุกคำเจ้า จนจิตเจ้าผู้แก่งใคร ได้วิชาพอวันนี้เจ้าพอแก่เจ้า ไม่ก้าวมาไกล วันนี้เจ้าพอกันเจ้าก้ามาใครอยากจะได้ทราบความ จึงตามมา มีเรื่องไรแค่เจ้าจะตอบมาหรือการด่าไม่มีทุกข์ ไม่เกิดความทุกข์ใจ สวัสดีครับท่านอาจารย์ว่าจุดดีหรอ บิงมาจุฬาแล้วลูกนี่ คือวันนี้หนูต้องการที่จะมาถามอาจารย์ถึงประวัติชีวิตของหนูอีกครั้งหนึ่ง มึงกันได้แหละตามแต่ประวัติชีวิตประวัติชีวิตประวัติชีวิต แต่กูบอกจะเกี่ยวเลยว่ากู ไม่รู้ว่ามึงไปรู้เคยมาแต่ไหน ท่านอาจารย์วันนี้ถ้าท่านอาจารย์ไม่บอก หนูจะหนีท่านอาจารย์นะ มึงอีไปไหน หนูจะไม่อยู่ที่นี่ต่อไปแล้ว อาจารย์กันมึงกูปนันกูบอก สักคำ หนูนี่เป็นลูกใครเลยครับท่านอาจารย์ มึงนี่ ใช่มึงไม่มีพ่อไม่มีแม่ และหนูเป็นลูกใครอ่ะ กูเจ๊กมา เจ๊กมาจากไหนจากกี้ จากอะไรนะกี้พึ่งหรอก อ๋อกี้พึ่งเออคือเรื่องมันปันเท กูต้องการที่จะมีคนที่จะคอยรับใช้กู แล้วกูหนังปันกี้พึ่งบอกว่าเป็นก้อนขึ้นมาทีนี้กูเจ๊กให้เป็นมนุษย์พอเจ๊กเป็นมนุษย์แต่กูทำให้มีพละกำลังขึ้นมาพอมึงมีพละกำลังขึ้นมากูคิดขึ้นได้ว่ามึงจะต้องหาเป็ดนินจินดามาให้กู จนครบตามจำนวนที่กูต้องการ และต่อไปทีนี้มึงจะได้มีชีวิตที่เป็นอิสระ แสดงว่าหนูไม่มีลูกหนูไม่มีพ่อและไม่มีแม่ไม่มีพ่อไม่มีแม่ โลกก็ไม่พวกก็ไม่ แล้วหนูจะทำยังไงให้ถึงจะมีชีวิตที่อิสระ ชีวิตที่อิสระของมึงจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมึง หาเป็ดนินจินดามาให้กูตามกำหนด หรือว่าตามที่กูได้กำหนดเอาไว้ แล้วหนูจะไปหามาจากไหน ในเมื่อหนูเนี่ยเป็นผู้หญิงอย่างนี้ ตัวเล็กๆอย่างนี้จะไปเอาพละกำลังที่ไหนไปต่อสู้กับอุปสรรคเพื่อที่จะหาเพชรนินจินดามึงนี่มีแรงเนื้อหญิงกว่ายักษ์คุยบอกให้ หนูนี่เหรอเออ แรงมึงเรียกว่ายักษ์เรียกว่ามัน เจดาแต่ว่าเนี่ยเจมึงแปล โอ้ดีแล้วแต่อย่างนั้นวันนี้ หนูจะไปทดสอบพละกำลังที่กลางป่า ถ้ามีพละกำลังจริงๆแล้วหนูจะหาเพชรนินจินดาให้ท่านอาจารย์ให้ครบตามจำนวนและหนูจะได้มีชีวิตที่เป็นอิสระไปนะหนูลาก่อนค่ะ เดี๋ยวทำไม ถ้าไปพบคนผิวดำๆผมว่าเลินเลิน เติกเติกมึงอย่าเจอการร่มนะคนนั้นได้เมียแล้ว ก็ชื่ออะไรเจอดงเจอดงค่ะไม่เป็นไร กูบอกลูกศิษย์ไปขึ้นไปน้ำตอกตอกกันจ้าเหลากู จะมาไปกราบลาทายโยคี ตอนนี้เธอเดินออกนอกสถาน จะมาเจ้ากาปามิจานันมาพบฟันกับเทวี ที่กลางไพร พอมาพบฟันกับเทวี เราพบกันที่กลางไพร อ๋อ ใครกัน คงจะเป็นพวกหลงป่า หรือพวกมาหาของป่า เพชรนิลจินดาติดตัวมาเพียบเลย เราก็มีพละกำลังเหนือยิ่งกว่ายักษ์จริงๆเพราะฉะนั้นเราจะต้องหลอกลวง เอาเพชรนิลจินดาพวกนั้นไปท่านอาจารย์ดีกว่า เฮ้ยพวกแก หยุดตรงนั้นเดี๋ยวนี้นะ พวกแกหยุดอ่ะ ใครกัน นัวกับเป็นผู้ยิ่งไม่ทราบว่าเป็นใคร ใช่สิ สวัสดีจ้ะคุณสวัสดีครับคุณ สวัสดี แกเป็นใครมาจากไหนเลยเนี่ย นั่งคุยกันก่อนสิจ้ะ เดี๋ยวน้องจะเล่าให้ฟัง ช่วยเลย อ๋อ กูว่าใช้ในตองปิ้ว ป้านึกไม่ตึงเลยว่ามาในป้าพบคนน้ำ บาบเจ้าข้ามาใครได้ร้องตาม วันนี้คนงามเธอเป็นใคร เธอมาจากไหนนะ ที่ลุกลำเดินข้ามาเราไป อยากทราบว่าแม่นารี เธอมีอะไรหรืออยากตายนอนกว่าป่า เธอหน้าในครานี้ หรืออยากตายนอนกว่าป่าแต่หน้าในครานี้ ตามอีกที่จงบอกมา อย่าแล้วละ และจะบอกว่าที่นี้เป็นที่ใคร โทษอย่างไรกับนารี ที่บุกปงปีกามา แกเป็นใครนะ น้องคือคว้าหญิงศรีสุดาจ้ะ คว้าหญิงศรีสุดา แล้วพวกแกรู้หรือเปล่าว่าดินแดนแห่งนี้ มันเป็นดินแดนงานศักดิ์สิทธิ์ เป็นดินแดนของพวกรุกขเทวดา ก็ยังไม่ทราบหรอก แล้วพี่เป็นใครเหรอ ฉันคือลูกสาวของเทพารักษ์
โอ้ ลูกเจ้าเทพารักษ์ ลูกเมียน้อยแก จงใจเมียแกไว้โต เทพารักษ์อะไรอย่างลูก มาเน่ไม่เทพารักษ์ได้เมียท่าน คงแกอยู่ในป่าได้กับก้อยได้กับพี่ไม้นะ
ก็เป็นลูกสาวเทพารักษ์
ครับ
ฉันเป็นคนที่คอยดูแลรักษาป่าแห่งนี้ ห้ามไม่ให้ใครเหยียบย่ำเข้ามาในดินแดนงานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ ถ้าใครเหยียบย่ำเข้ามาในดินแดนงานศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ คนพวกนั้นจะต้องถูกลงโทษ หรือประหารชีวิตโอ้ หรือถ้าพวกเราไม่อยากตาย ถ้าพวกแกไม่อยากตาย พวกแกก็ถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้ แต่ถ้าเราไม่ถอดตาย
กูโตกแล้วตอนแก ใช่ไม่จงมาตาย ใช่วันก่อนในกูลงจากรถบัสแล้วขึ้นรถเครื่อง แกน้อยแกเนื้อกลง ตามกูไปน้อยนะบ่าวกูเข้าไป ก็จำเดียวดิตามกูไปใจกูไปเล่บอกคุง ใช่เห็นบอกว่าไปเล่บอกคุงกันบอกว่าไม้เบียร์สักบาทหนึ่งแล้วมันนี่ถูกกูใจยัก ตามกูไปใจก็กูไปเล่บอกคุง ไปว่าจริงกันไม้ตุกกูขึ้นหนังตายป่ากู พอไปเตะตังเปลียวตรงนั้นจอดรถคลึบ ลงไปตึงจีกู หยุด ยังเบียร์ตะไว้จงไม่บัด ไม่จงมาตาย มึงบอกว่าไปแล่บอกกูตามกูว่าไปใจกูบอกว่าป้าเบียร์ไปให้ลูกน้อง มันตามไปได้ใจเปล่ากูบอกว่าเบียร์เป็นเนี่ย แต่จริงอะต่อมนี่อ๋อ มันเข้าใจว่าเบียร์จริงเลยทีอัน จงมาไม่จงมาตายวะ จีกูกวนไปแล่จะผมบอกข้าวพลีด ปืนเนแนวปิงอ๋อ บอกข้าวพลีดแนวปิงเปลืออ๋อแนวล่ามได้ลืมไปอ๋อ กูจักของกูกันจะผมจะปลายเลี่ยมจุบไปเลยแนวปิงไง จีกันจะผมตักจ้องชั่วโมงได้ ยับเหนื่อย ทีนี้ทำเปลือโจรกับเจ้าจับปุนกันเลย คน3 บาทใช้เจอน้ำตาลจุ่มมาวุดกินอ่ะ หูบาทจุบนั้น เหยียดแม่มเล่งแต่เหลืองเด็กไม่มียุด หูรำคาญนี่ไตเลยว่า เปรตไม่มียุดจริงบ่อย ที่เจ้านี่ต้องไม่ใจลูกเจ้าเทพารักษ์แล้วใครอะทองผมเคยเห็น พี่ทองเคยเห็นกับพี่เจ้านี่โยแกรานาน แกรานรังโจรหรือ รังโจรน้อยแกลาดเขารุงโรดไม่ใช่รังโจร ไม่รู้ไอ้นายโต้อันไปรังโจรนกใช่กูหยัดแหม่ม กลองดู แล้วพี่ทองรู้จักก็เหรอผมเคยเห็นครับ เดี๋ยวผมทำความรู้จักกับผู้หญิงคนนี้ รำคาญที่ไอ้ปลานอย่างนั้น ชื่ออะไรหรือแม่ควันตาเนื้อคลอย อยากถามเจ้าน้อยแม่เนื้อคลอยชื่อไรขวัญตา ได้เจอคนนี้ตรงนี้ก็ได้สบตาอยากจะตามน้องว่าการดาอยู่ไหนกันน้อง บอกมาเถิดแก้วตาจำไว้ น้องอยู่คลองใหญ่หรือทับพริกแม่เนื้อทอง อยากพาคนนี้แควนพี่แม่นวลละกองไปไม่จ๊ะเนื้อทองนวลละกองไปเที่ยวกันไหม พี่จะพาแม่กันดาเนื้อคลอย ไปสู่สานอยเนื้อคลอยไปกับพี่ไหม ไปไม่เอวบางไปเที่ยวเงานานจำไว้หรือไปดูความเคกรองใหญ่ไปไม่ไปไปกับพี่ทอง ไปเถิดนาแม่กันดาจากทับพริก เสื้อดำผมหยิกไปไหม ละนวลละออง ไปเที่ยวทะเล ใจงาดกรองม่วงเนื้อทองพี่จะไงแม่นวลละกองนวลน้องเล่นน้ำทะเล พี่ลงเล่นน้ำทะเลไม่ได้ ก็เพราะวานลายวานลายจังคังทั้งเพ ลงไปไม่ได้ก็เพราะวานลายมันโดนน้ำเลย ถ้าคืนลงกับงามเทคนหน้าเหมือนเคคงกันจังคัง หยัดแหนมจุดเพลงแต่งกันดีว่า เฮ้ยป้ายิ่งไปเที่ยวอย่ามาแม่เป็นจังคังครับ เปิดแต่งน้ำเล่ใจได้ล่ะ ก็ไปคุยกับเขาที่ทอง เดี๋ยวกับการคุยกับผู้หญิงเราจะต้องวางมาตำรวจนักธุรกิจ ฮัลโหล ว่า พวกมือตื้อนะ ที่ไหนอะ ที่บ่อกุ้งใช่ไหมว่า นี่ไงทองเจ้าของบ่อกุ้งพูดนะ ว่าไงพวกแกเอาลูกกุ้งลงบ่อหรือยัง อ๋อยังเลยเหรอ แล้วทำไมอ่ะ ทำไมไม่เอาลงอ่ะ ก็ลูกกุ้งที่เฮียซื้อมาจากภูเก็ตไง อะไรวะแกไม่เห็นลูกกุ้งเหรอ แขวนอยู่เก๋อตัวอ๋อ ลูกกุ้งพุงปลาล่ะ เอาลงทั้งหมดเลย ทั้ง8 บ่อเลย8 บ่อลงลูกกุ้งทั้งหมดก็16 ตัวอ๋อ บ่อเต่าปลอกเปล่านะ แค่นี้นะเดี๋ยวเฮียจะโทรกลับเข้าไปบ้าน ฮัลโหล ที่บ้านใช่ไหม นี้ใครรับสายอ่ะอ๋อน้องอาร์มเหรอ อาร์มนี่ป้าป้านะว่า เชื่ออามกับแม่มลูกเล่นบ่ได้ อะไรนะ แม่อยู่หรือเปล่าลูกอ๋อแม่อยู่ชั้น3เหรอ โอ้จ้ามจันอยู่บ้าน จ้ามจันเนี่ยหลักมาแต่วัดจ้อง อาจารย์โนมันต้นเนาะพ่อเราเนาะ แล้วงามทำอะไรอ๋อดูหนังสือเหรอ เตรียมตัวสอบเอ็นสถาน เอ็นสถานไปก่อเอ็นชาน ขอสายแม่หน่อยเดี๋ยวโอนสายให้พ่อหน่อยนะ ใครอะเหรอใคร สัจจิประภาเหรอ เชื่อมนะเมียแลน ใช่ใช่ เมื่อวานได้ไปงานกันหรือเปล่า อ้าวทำไมไม่ไปอ่ะงานศพอ่ะ รถเสียเหรอ แล้วกันเบนซ์น่ะ ว่ายังไล่กันอ๋อไล่กันแหละ กันจังกังกันกลา กันเบน รอทู ทำไมไม่เอาไปป้า นำป้าไปป้า แล้วกันบีเอ็มโซ่หลุด เอา ก็พาไปต่อสิวันนั้นเตียงแล้วนอนกุ้งจม แหมรถที่เปิดกันแล้ว แค่นี้นะ แค่นี้ ยังตั้งเปอ๋อ ทำไมนี่การสื่อสารก้าวหน้ามือตื้อยัง บ้านเรานกอีตายวิทยุมือตื้อ เขาดังกันว่างั้นวิทยุมือตื้อ ขนาดเติบโตมันจบนี่ยังใจวิทยุเลย แล้วก็ว่ากันเพื่อแค่งัว06เรียกเก้าเปล่าวัวสองเปลี่ยน แข้งงัว06เรียกข้าวเปล่าวอ2เปลี่ยน แข้งงัวว2ว8หรือไม่ ถ้าแข้งงัวว2ว8ให้มาที่โต๊ะที่2ด้วยเปลี่ยน โบน้อยโบเจอตัวอันซบ แต่ยังแปรโบขึ้นเปล่า โบขึ้นเปล่า ยังกันโบหนึ่งโยปลายโบหนึ่งโยใต้โคน คนเปล่า06เรียกปลายเปล่าว2เปลี่ยน ปลายเปล่า06เรียกคนเปล่าว2เปลี่ยน ให้คนเปล่า ช่วยเฉียงดู ตุ่มลงมาตึงจังเล็กปลายเปล่า06เรียกคนเปล่าว2เปลี่ยน ปลายเปล่า06เรียกคนเปล่าว2เปลี่ยน ให้คนเปล่าช่วยเฉียงดูว่าลายที่ทุ่มลงไปแล้วอ่อนหรือแก่เปลี่ยน ทีนี้โบจบแล้วหลังเจียงเล่ พอเจียงเจ็ดวอลบขึ้นไป คนเปล่า06เรียกปลายเปล่าว2คนเปล่ารายงานว่าลายที่ทุ่มลงมาแล้วเบงว2เปลี่ยน ยังเป็นบอส ยังตั้งเป้ นี่พี่ทองก็ไปคุยกับเขาสิครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ผมอยากจะถามคุณอะไรสักหน่อย ก็ถามสิ ถามว่าผมนี่ใครอ๋อ มันนั่นปลื้อแล้วแล้วถามว่าคุณเป็นใครอ๋อไอ้ทองทำไม เรียกทำไม ไม่ ทำไม มึงไอ้จีบมึงแต่ว่ามึงขี้ไม่ล้างที่แต่เดียว แล้วทำไมความรักมันไม่เกี่ยวกับขี้เก่ง ความรักมันไม่เกี่ยวนะแต่แมงโรมนู้นมันเกี่ยว คุณ ผมอยากจะถามคุณว่าคุณนี้เป็นเรนหรือไม่ อะไรนะถามว่าเป็นเรนหรือไม่ เป็นเรนอะไรอ่ะคือแบบว่ายังอยู่บนเรือนกับพ่อกับแม่เขาว่าออกไปยกกองชีตรงเงินมังแล้ว มันมาบายแรงมันกูแลจ้าตองกันนี่ ชอบไปแรงนักหน้ากับแรงกลาง อ่านเริ่มแกจังกูใจไปเจอก๋วยเตี๋ยวได้แก็บมาเพื่อไร แต่ว่ามึงใจกูแก็บ มึงว่าเปลือกว่าน้องเอาก๋วยเตี๋ยวอ๋อที่แกบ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  มันว่าแกบเพื่อพี่กลัวมันในแกบถุงนึงนะ ถ้ามันใจตุ้งแหละจงให้กูพามันตึงจงให้มึงนะ กูเอ็นกลมกลมกุนกุนบนรถเบิดเบิด ยิบเขาก้อนนึงปรุงดังวิ่งแม่มหยัด มึงกินก้อนนึงกูยกตุ้งเตะใส่ปากออกต่างอู้เป็นป่วยเลย กลับไปตึงบ้านไว้นอนในบายอิดเรา จอยเมียมจุดตัดยางลงกู จ่าเบลอไม่ใช่ผม ข้าวไก่ตองตาย คุณครับทำไม คือแบบว่าผมเนี่ยพวกแกนี่โยกโยเสียเวลาเนี่ย ฉันถามพวกแกว่าพวกแกจะถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้หรือเปล่า ฉันไม่มีเวลาคุยกับแกหรอกออกไป หยัดแหมกันนั่นแต่งตายโอ้งเหรอ ใช่หนูว่ากูเอาหยัดแหมมึงเชื่อกูได้กว่าป้ามึงอย่าเอา กูก็ไม่หยัดแหมมึงโยงมาบัดนี้กว่าป้ามึงเชื่อกูแต่คนยิ่งงามบอกแกป้ามดก้าวห้องน้ำใจเลยได้ ใช่บรไม่มันปิดตู้ใจกร้อนเลยอ๋อจริง แล่ได้เปลือ จาดเปรต การที่พวกแกโยกย้อยอย่างนี้แสดงว่าพวกแกเนี่ย ไม่อยากที่จะ ถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหม ในเมื่อพวกแกไม่ถอดแก้แหวนเงินทองกองไว้ตรงนี้แสดงว่าพวกแกไม่เชื่อ ในเมื่อพวกแกไม่เชื่อเราจำเป็นที่จะต้องทดสอบกำลังกัน ทดสอบกำลังใช่เพื่อที่จะให้พวกแกรู้ว่าฉันเป็นลูกสาวของเทพรักษ์จริงหรือไม่ สำหรับฟ้าหญิง ฉันจะต่อสู้กัน ถ้าหากว่าฟ้าหญิงแพ้ แค่แหวนเงินทองเป็นของฉันตกลง และถ้าคุณแพ้ ฉันยอมเป็นทาสฟ้าหญิงตลอดชีวิต สำหรับผู้ชาย ถ้าฉันแพ้ฉันยอมเป็นเมียพวกแกทั้งสามคน โอ้ย และถ้าพวกแกแพ้น่ะเราก็ยอมเป็นพวกมึงทั้งสามคน ร้อย บอกเท่าไรแต่หน้าใหญ่ไม่เชื่อฟัง เลยจังนารีมีปัญหา ไม่หมอยรอพูดมากแค่เวลาตัดปัญหาการุกราน ขอรีบจัดการกับเทวี มาสิ ถ้าหากใครชนะคนนั้นจะได้มีผลประโยชน์ จากฝ่ายตรงข้ามตกลง เอาเลยกว่ายิ่งพวกเราก็มองตั้งจ้ามคนไม่เตะก็ได้มาเลย ทำไปแค่ตาไปใครจับได้จับเอากว่าป้าใครมาได้ก่อนคนนั้นได้ ไอ้ตองแม่โนจริงนะจะบอมกว่าป้า ไปไอ้โตไป ใครจับได้จับเอากันด้วย ไอ้แก้วเอ้ยไอ้แก้วเอ้ยไงไอ้โตปลาดูแหละ มา อยากรู้เหลือเกินว่าผู้หญิงคนนี้ มันจะเก่งไปได้แค่ไหน แกเป็นลูกขององค์ราชาเป็นลูกของนักรบแกคงจะมีความสามารถมากพอที่จะต่อสู้กับฉัน ขึ้น เอาให้ จุดเดี๋ยวนี้
เร็วไอ้แกเว้ยเร็วเร็ว ใครจับได้จับเอา แกแล้วไปน้อยอย่าไป มาโยกับปีเจนี่แต่ไอ้หน้าสัตว์ มึงจะทำอะไรกูอีกอดมึงแล้วไอ้ต้องอย่ากอดมันนะ ไอ้บ้าไอ้บัดซบ ได้แรงออกแล้ว เลยแกจับอุบัติ ไอ้แก้วมึงได้แล้วกูกัน มานี่ ว่าป้าเอากลับมาว่าป้ากลับมาเดี๋ยวพอเรากูจูไปต่อเดี๋ยวมาแต่นี่ อย่าออก กูกันนี่ไปโอ้ย แน่จริงก็มาอีกดิ ไอ้หน้าสัตว์ไอ้แก้วไอ้ตัวไหน ไอ้แก้วไอ้สัตว์กูโอ้ยไอ้บ้าไปนี่ เรียบร้อย ไหนเจ้านายมึงอยู่ไหนหยุดเดี๋ยวนี้ ตั้ง3 คน โดนทำร้ายสลบอยู่ท่ามกลางป่าแห่งนี้ เหลือแค่เพียงฟ้าหญิง วิ่งร้องขอช่วยมาท่ามกลางไถป่าช่วยด้วยช่วยด้วยหยุดเดี๋ยวนี้นะ ใครจะช่วยมึงเอาไอ้เอาไอ้ พอสู้ได้ทั้งสบาย พอนี้เป็นหญิงนะ